ค่ะต่อไปราศีพิจิกนะคะในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพ ความรักสุขภาพโชคลาภเป็นอย่างไรเรามาเช็คดวงจากไพ่ราศีนะคะไพ่ไม่เคยโกหกใครนะคะไพ่จิตสัมผัส จะบอกความเป็นจริงหมดทุกอย่างนะคะค่ะมาดูกันนะคะชาวราศีพิจิกค่ะการงานการเงิน ความรัก สุขภาพโชคลาภมาเลยค่ะในเรื่องของการงานค่ะท่านอาจารย์ขา9ถ้วยค่ะ
ครับ ฮะ
ต้องบอกว่าการงานของคุณมีความเจริญงอกงามนะคะสวยงามดีมากนะคะประสบความสำเร็จแต่คุณก็ยัง
อืม
กอดอกนะคะนั่งกอดอกเหมือนประมาณว่าพองขนประมาณว่า เราเนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะเติบโตยังคิดก้าวหน้ายังคิดที่จะทำให้ตัวเองเติบโตไปมากกว่านี้ได้อีกนะคะ
อืม ไม่ใช่ action ใช่ไหม
ไม่ใช่ action ค่ะไม่ใช่ action ค่ะมีความพึงพอใจ
เอาไม่ใช่ action นะอ๋ออ๋ออ๋อ อ่าพี่พอใจ
มีความพึงพอใจในความสำเร็จของตัวเองที่ได้มา
อืม ครับครับอืม
มีความพึงพอใจภูมิใจในความสำเร็จที่ได้มานะคะในขณะเดียวกันคุณก็ยังมีความคิดที่จะอยากที่จะก้าวหน้าต่อไปอีกนะคะเหมือนกับไม่หยุดอยู่กับที่
ครับ เพราะว่ามันเหลืออีกถ้วยหนึ่ง
มาเหลือถ้วยหนึ่งใช่ค่ะอยากที่จะก้าวหน้าต่อไปได้อีกนะคะ
อ่านะครับเหลือถ้วยหนึ่งนะฮะ ครับ อ๋อ
จะต้องถึงสุดสูงสุดแน่นอนค่ะ
ก็มี 9 ล้านแล้วไงเหลืออีกล้านครบ 10 ล้านไงแบบลองงั้นนะฮะเออ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวคุณนี่ มีความอิ่มเอิบด้วยนะคะมีความรู้สึก ไม่แห้งแล้งคือเรียกว่าเขาจะบอกว่าอะไรสุขภาพดีคือหมายความว่า
ครับ อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์นะคะ
อุดมสมบูรณ์
ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะค่ะการงานดีนะคะสำเร็จสิ่งที่คุณตั้งใจไว้คาดหวังไว้สำเร็จหมดเลยทุกอย่างนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่คุณคาดหวังหรือที่คุณต้องการหรือที่คุณไขว่คว้าหรือที่คุณขอไว้จากที่ต่างๆค่ะ
ครับ
หรืองานที่คุณทำไว้จากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยนะคะมันก็จะส่งผลมาถึงการเงินของคุณด้วยนะคะ อะไรที่คุณทำอ่ะงานหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณได้ทำมันเห็นไหมมันมีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในถ้วยนะคะ มันมีแตกต่างกันนะคะที่อยู่ในถ้วยนี้ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยไม่ว่าจะเป็น คนไม่ว่าจะเป็นสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่มันอยู่ในถ้วยต่างๆเนี่ยมันเปรียบเหมือนกับสิ่งที่คุณ ตั้งใจสิ่งที่คุณขอหรืองานหลายๆอย่างที่คุณได้ลงแรงลงกายทำไปอะค่ะมันก็ทำให้คุณ กำลังไขว่คว้ามันอยู่เห็นไหมคะ
อันนี้พูดถึงการเงินถูกต้องนะครับครับโอเค
การเงินค่ะมันกำลังไขว่คว้าอยู่
ครับอันนี้การเงิน
กำลังไขว่คว้าอยู่แล้วถามว่ามันสำเร็จไหม
ครับครับ
มันไม่ได้ออกมาเป็นดาบมันออกมาเป็นถ้วย
อ่า ครับ
นะความสวยงามความสำเร็จมันเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณต้องไขว่คว้าในหลายๆเส้นทาง
อืม ครับแต่ถ้าถามผมนี่นะ
นะคะ
คือเวลาการมองไพ่ออกไปลักษณะเห็นไหมว่าคนที่เป็นคนมองไปถ้ามันมีดำๆถูกไหม
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าหยินหยาง
หยินหยางอ๋อ
แล้วก็ ลักษณะถ้วยเนี่ยมันอยู่ในก้อนเมฆ
อืม
มันอยู่ข้างบนหมายถึงว่าการบนบานศาลกล่าวหมายถึงว่าคุณการเงินคุณอาจจะต้องไปบนที่นี่ที่นี่อะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่สิ่งที่คุณ ค่ะใช่ค่ะ
คล้ายๆว่าเงินเนี่ยที่คุณอยากจะได้ที่คุณจะคาดหวังเนี่ย
ที่คุณต้องขอ
ทั้งบนด้วยทั้งบนขอเลยทำนองนี้คุณต้องไปขอเขาเลยเขา
คุณต้องขอ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ประสบความสำเร็จถูกไหมฮะ
ถูกประสบความสำเร็จค่ะ
ลักษณะนี้อะไรอันนี้นะครับอันนี้
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ
ครับ
สิ่งที่คุณต้องขอค่ะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นที่อยู่
คุณต้องขอหลายๆช่องทาง
เพราะมันอยู่ในก้อนเมฆอยู่ข้างบนเนี่ยทำนองนี้ขอสวรรค์เบื้องบน
ใช่ ค่ะ หลายๆช่องทาง
ช่วย นะครับนี่ถูกต้อง
แล้ว รวมกระทั่งถึงคุณต้องทำด้วย
ครับ
นะคะค่ะต่อไปในเรื่องของความรักนะคะ Ace of Cups นะคะหมายถึงความรักของคุณเนี่ย กำลังเริ่มต้นแห่งความสวยงาม
ครับ
นะคะกำลังเริ่มต้นไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีโอกาสที่จะ อะไรคิดหวังคาดหวังกับความรักในสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณตั้งใจนั้นเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้คุณ ไม่เสียหลายนะคะคุณทุ่มเทความรักไปคุณก็จะได้ความรักนั้นกลับคืนมานะคะก็เป็นความรักที่สวยงามค่ะเป็นความรักที่ดีนะคะแล้วก็เหมือนกับเป็นสิ่งเริ่มต้นนะคะแห่งความสวยงามเลยนะคะ
อ่า อืมอืม ครับ ไอ้แล้วไอ้อันนี้ครับนี่เป็นอะไรครับนี่อันนี้เป็นมือเปล่ะครับเนี่ย
เป็นมือค่ะ
แล้ว
เป็นมือที่เหมือนกับว่า
ที่ว่าแกะอยู่ในกำมือเป็นความรักที่อยู่ในกำมือ
อยู่ในกำมือเป็นความรักที่อยู่ในกำมือคือสิ่ง
อ่า
คือความรู้สึกที่คุณมีในความรักมันอยู่กับตัวของคุณมันคืออยู่ในกำมือคุณตอนเนี้ย
ครับ ความรักอยู่ในกำมือคุณ
ความรักอยู่ในกำมือคุณเหมือนว่าตอนเนี้ยมัน
ความรักอยู่ในกำมือคุณ คุณจะซ้ายก็ได้ขวาก็ได้คุณสามารถ
ขวาก็ได้มันคุณสามารถกำหนดได้คุณสามารถกำหนดได้แล้วมันเป็นความรักที่สวยงามด้วย
กำหนดได้ ทำนองนั้น ครับ ที่ว่าสวยงามเพราะว่ามันมีบัวพ้นน้ำป่ะฮะ
นะคะ ถูกต้องค่ะ
มีบัวพ้นน้ำด้วยอะไรด้วยก็
มีบัวพ้นน้ำแล้วก็เป็นถ้วยด้วยนะคะ
บ่งบอกถึงความรักที่เกิดจากธรรมชาติเกิดจากความอะไรต่างๆเป็น
ใช่เป็นความรักบริสุทธิ์เป็นความรักบริสุทธิ์นะคะ
บริสุทธิ์ ครับครับครับ
แล้วก็เป็นความรักที่สวยงามไม่ได้มีสิ่งอะไรที่บอกว่าสวยงามเพราะว่ามันเป็นถ้วยไม่ได้มีสิ่งที่ทำให้คุณแบบ
ครับสวยงาม
ซ่อนเร้นหรืออะไรในใจไม่ใช่
ไอ้เป็นถ้วยในความรักที่ว่าสวยงามแล้วก็บริสุทธิ์แล้วก็ความรักทำให้เกิดได้รางวัลด้วยหรือเปล่าเพราะถ้วยไปถึงรางวัลถูกไหม
เป็นรักบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ใช่ค่ะ รางวัลแห่งความรักคือก็จะได้เหมือนกับว่าความสุขกลับคืนมานะคะนั่นคือความรักดีมากในช่วงเดือนเมษายนนะคะสิ่งที่คุณ
อ่าครับ อ่า ครับ
ทำไว้ในเรื่องของความรักก็จงทำต่อไปนะคะต่อไปไพ่สุขภาพค่ะคิงอีกแล้วค่ะอาจารย์คะคิงนี่คือกษัตริย์นะคะ
ครับ อ่า
กษัตริย์นี่คือความแข็งแรงความยิ่งใหญ่ความมั่นคงความมั่งคั่งนะคะ ถือถ้วยด้วยนะคะก็ส่งผลบอกว่าความรักของ สุขภาพของคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้มีความแข็งแรงอยู่นะคะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรง่ายๆ
ครับ
นะคะก็ยิ่งถ้าคุณได้ออกกำลังกายด้วยอะไรด้วยนะคะต้องบอกว่าคุณคือชาติอาชาในเลยทีเดียว
ครับ
นะคะต่อไปในเรื่องของ
สุขภาพไอ้โชคลาภ
โชคลาภค่ะต้องบอกว่ามันได้ไพ่ได้ดาบนะคะ
ครับ
4ดาบแล้วคุณก็นอนอยู่คนเดียวพนมมือนะคะกำลังจะบอกว่า โชคลาภของคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้เนี่ยนะคะยากสักนิดหนึ่งนะคะคุณมันอาจจะไม่ได้มาจากช่องทางไหนเลยนะคะคุณหวังจากงานนะคะฟลุกจากงานคุณหวังฟลุกจากโชคลาภคุณหวังจากที่ไหนก็ตามมันอาจจะคุณอาจจะต้องมีการวิงวอนหรืออาจจะต้องมีการ อดทนในการรอคอยต่อไป
ครับ
นะคะยังเดือนเมษายนนี้เนี่ยยังไม่ส่งผลดีในเรื่องโชคลาภนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะนี่ก็คือ การงานการเงินสุขภาพนะคะโชคลาภความรักของชาวราศี
พิจิกเปล่า
พิจิกนะคะในช่วงเดือนเมษายนค่ะสำหรับทางโหราศาสตร์นะคะอาจารย์มูลสุภา
ครับ ไอ้ทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิดดาวลัคนาเกิด
มีอะไรจะแนะนำให้ไหม
พระอังคาร มีมาตรฐานเป็นอุด
ค่ะ
ก็มีความแข็งแกร่งมากนะครับ
มากที่สุด
แล้วก็ ถ้าไม่แข็งแกร่งเนี่ยไปอยู่กับเรือนเสาเนี่ยก็เหมือนปิงปองกระแทกเสาต้องอดมีความอดทนอดกลั้นได้สูงอะไรทำนองนั้น
ค่ะใช่ค่ะ
มีมาตรฐานเป็นอุดก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีราคามีค่างวดนะครับทำให้ตัวเองเนี่ยมีอะไร มีความเป็นเลิศอะไรสักอย่างหนึ่งอุ่นไปถึงความเป็นเลิศอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นคนมีของว่างั้นเถอะ
ค่ะ
เห็นไหมครับว่า ก็แล้วก็เรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวกับไอ้ที่ว่า
การเงิน
เขาการเงินความรักเนี่ยเขาผสมกันเลยหมายถึงว่ามันมีดาวพระศุกร์เนี่ย นะครับเพนเรื่องเกี่ยวความรักกันดีมากนะคำว่าดีมากนะครับ
ความรัก ค่ะโภคทรัพย์
เพนนะฮะก็ตรงกันนี้ความรักเห็นไหมครับนี่จะว่าเพนมีความอะไรเพน นะฮะเพนมีความ บริสุทธิ์ผุดพองแล้วก็ความรักเนี่ยอยู่ในกำมือนะฮะจะบีบจะตายจะขายก็รอดนะครับอันนี้งั้นก็ได้นะฮะอันนี้แล้วก็อันนี้พี่ตุ๊กตานี่อะไรครับที่สัญลักษณ์อะไรครับเนี่ยนะฮะไอ้นกแล้วก็
ไม้กางเขนค่ะ
ไม้กางเขนเลยครับ
ค่ะก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้า อะไรเงี้ยก็เฝ้ามองสนับสนุนให้คุณอยู่
ไม่ใช่ไอ้นี่เหรอสัญลักษณ์ไอ้สัญลักษณ์เกี่ยวกับไอ้นี่เหรอฮะสัญลักษณ์เกี่ยวกับ
ไหนคะ ไหนคะขอดูนิดนึง
ไอ้มูลนิธิกับไอ้บุต
มาไม้กางเขนนะคะ
เป็นไม้กางเขนใช่ไหม
ค่ะเป็นไม้กางเขนใช่ค่ะเป็นไม้กางเขนไม่ใช่ค่ะ
ครับไม่ใช่มูลนิธินะ โอเคนะฮะอันนี้นะความรักดีอะไรดีแล้วก็การเงินเนี่ย
<laughs>
ก็อย่างที่บอกว่าดาวการเงินคุณได้เห็นไหมครับว่าการเงินคุณนี่ลักษณะหยินหยาง บางทีต้องใช้ความสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาช่วยไปบนบานศาลกล่าวคุณอาจจะมีการไปบนบานศาลกล่าวกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่งแต่อันนี้มันอยู่ในก้อนเมฆก็คืออยู่เบื้องบนนั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ดาวการเงินเนี่ยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ไปวันที่13เมษายนไปดาวการเงิน เป็นไงครับดาวการเงินดาวพฤหัสเข้าราศีมีนเป็นเกษตร อยู่ในภพปุตตะปุตตะแปลว่า
อืม บุตรบริวารคนรอบข้างนะคะ
ปุตตะ ไป ปักหมุดสะดุดรักได้เป็นเกิดความรักได้ไอ้ฟุกการเงินได้
ค่ะ ฟลุกได้โชคฟลุกค่ะ
ฟุกเรื่องเงินเรื่องลาภเรื่องลูกสามอย่าง
ใช่ค่ะ
ฟุกสามอย่างคือฟุกเรื่องลาภเรื่องเงินเรื่องความรักสามอย่างตั้งแต่สงกรานต์เป็นต้นไปแล้วถามว่าแน่นอนไหมต้องแน่นอนด้วยนะครับนี่ต้องแน่นอนด้วยอะไรด้วย ไอ้ที่ว่าดาวการงานของเขาเนี่ย ที่ว่าพี่ตาได้บอกว่าอะไร ดาวการงานนี่คือได้9ถ้วยถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ดาวการงานคุณพระอาทิตย์ ยกเข้าทับพระรหัส หมายถึงอะไรคุณได้คู่มิตรใหญ่
ได้คู่มิตรใหญ่
ได้รับการร่วมมือการสนับสนุน จากครูจากโค้ช
บริวาร ค่ะ
พระรหัสไปถึงครูโค้ช
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ผู้ชำนาญการอะไรสักอย่างหนึ่งผู้มีความรู้
นักบริหารนักปกครอง
นักหานักปกครองด้วยอะไรด้วยเพราะนั้นนี่เรื่องการงานนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
ดีมากแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยเพราะอะไรเพราะว่าไปอยู่ในเรือนที่สี่ เป็นวัตถุเกณฑ์มีความหอมเรื่องเกี่ยวกับสถานที่เรื่องเกี่ยวกับการงานมากนะมากใช้คำว่ามากด้วยนะในช่วงนี้มากด้วยผู้ใหญ่ชอบเอ็นดู
มีความหอม ค่ะ ค่ะ หอมหวนนะคะหอมหวนปทุมเกณฑ์ดอกบัวกำลังหอมหวน
นะครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับอันนี้ก็ถือว่า
ค่ะ กำลังหอมหวน
ให้เจ้าชะตาน่ะรีบดำเนินการในเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องเกี่ยวกับ
การงาน
การงานนะครับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอันนี้ก็กำลังดีมากนะครับอันนี้ครับประมาณนี้ครับอันนี้ราศีพิจิกครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ
รอบเดือนเมษายน
รอบเดือนเมษายนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียวนะคะต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ